เฮ้ย ทั้งเมืองกลายเป็นแบบนี้เหรอ อย่าบอกนะว่าเราต้องสู้แบบ แน่นอนครับ เออเป็นไงทีเดียวตายเหมือนเดิมครับกระจอกครับ บอลกระ กระจอกโอ้โหต้องชาร์จอีกหน่อยมา อ่า เดี๋ยวนะถ้าเราสามารถ อันนี้ damage สามอันนี้ damage สี่ เราลองเอาอันนี้มาใช้ดูครับ แรงไหม มันจะเร็วกว่าไหม เฮ้ยลืมเก็บของเดี๋ยวลองลองดูนะครับลองตีดูว่ามันจะแรงไหม โหแต่ว่ามันต้องตีหลายรอบอะ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่อะเออ อันเก่าดีกว่าว่ะเนี่ยอันนี้ดีกว่าชาร์จทีเดียวตายโหเกมแบบยาวมากครับเล่นได้เรื่อยๆอ่ะเพลินมากเลยเกมเนี้ยเราเล่นจบเราเล่นตายตรงไหนก็คือมันจะไปเริ่มใหม่หมดเลยนะครับผมแล้วก็ของมันก็จะจะอยู่ในตัวเราเลยโอ้โห หมอนี่มันเริ่มถึงแล้วอะมันมันเริ่มถึงแล้วอ่ะ โอเค สองทีครับ แต่ว่าเมื่อกี้เรายังชาร์จไม่เต็มเลยนะฮะเล่นได้เรื่อยๆครับผมเกม map นี้คือดีมากครับผมเกมดี map ดีแต่ว่าผมอยากได้อาวุธใหม่มากเลยเฮ้ย ขอชาร์จ เต็มพิกัดดูครับโอ้โหก็ยังเหมือนเดิมครับทีเดียวตาย แรงครับ ชาร์จไว้ก่อน มาให้หนุ่มเออตาย ชาร์จรอเลย มาสามตัว มัดรวมกันมาอุ้ย โคตรสะใจอ่ะแต่ว่าชุดเราโคตรถึกเลยนะครับโหดูมันโดนมันตีไปหลายรอบเลยเลือดยังไม่ลดเลย บอสเด็กปะเนี่ย จุดไฟ เดี๋ยวบอกนะให้ไปจุดตามแต่ละจุดน่าจะใช่นะเนี่ย จริงไหมเดี๋ยวขอดูใหม่อีกรอบนึง จุดเราเราต้องกดอะไรอีกปะน่าจะใช่ครับให้เราเดินหา โอ้ตรงนี้เป็นพีระมิดซึ่งเราไปตรงไหนได้บ้างวะพี่เดินกลับดูก่อนแล้วกันเรามาตรงไหนวะเมื่อกี้ ให้เราเดินเอ่อเดี๋ยวไปดูฝั่งนั้นบ้างครับอ่าไปได้ แต่ว่ามันจะโดดขึ้นได้วะน่ะ อ่าโดดขึ้นได้ครับว่าแต่ว่าเรายังอัพไม่ได้นี่หว่าเอ้ย ไฟ ต้องเข้าพีระมิดปะเนี่ยต้องจุดไฟตรงนี้ให้ติดเหรอนู่นไงฝั่งนั้นอีกอันนึง อ๋อก็คือที่เราไปจุดไฟตรงนี้ก็คือติดแค่อันเดียว ตรงนี้น่าจะเป็นอันนี้โอเคเข้าใจละ ปึ๊บใครมานั่งดื่มบ็อกซี่เขาไล่ตรงนี้ชิลมากเลยนะ โหเพื่อนตรงนั้นมีอะไรอยู่ด้วยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว มันจะหลุด อย่าหลุดนะเออโอ้โหได้มาเฮ้ยยังไม่ตายเหรอ เออ ตัวใหญ่ไหม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชาร์จก่อนแป๊บเดียวใจเย็น ไฟแต่ว่าตรงนั้นคืออะไรวะ เดี๋ยวค่อยเดินไปดูแล้วกัน โอเค ออกไปดูตรงนั้นก่อนมันคืออะไรอ่ะ เผื่อเป็นของดีนะครับ เป็นบอสปะเนี่ย ไม่รู้แฮะ น่าจะเป็นบอสนั่นน่ะ ดูทรง มันเป็นตัวอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ ยืนอยู่ ลานบอสครับ ใช่ไหม สวัสดีครับ น่าจะใช่ครับ บอส อ้าว
Hmm. Are you a worthy warrior?
ไม่ใช่
A man who carries more than just a sword?
ให้ของไหม ขอของหน่อยได้ไหม
Prove it to me. Slay me and we'll see if you are worthy of.
ไม่น่าจะมี ของเราก็เหมือนเดิม เฮ้ย เราได้หัวนี้มาตอนไหนวะเนี่ย ป้องกันสอง โอ้ ของกากมาก กาต้มน้ำของเรา โหดสุดละ ไหนดูดิ ส- สามารถเข้าตรงนี้ได้หรือยัง น่าจะได้แล้ว โอเค เข้าได้ละ เข้าไปในพีระมิด โอ้อะไรวะเนี่ย อยากได้ดาบมากเลยเนี่ย ขอได้ไหม เฮ้ย อะไรอ่ะ ของ จริงๆไหมเนี่ย อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
Mine! Mine! This is mine! I'm losing my color and I need to refuel. Oh, that's better. This is my paintbrush. It might be corrupting the world, but it's saving me from dying. I stole it from its temple and harnessed the power directly to heal me. It's destroying the universe, but keeping me alive. And now that you know this, I won't allow you to leave here alive.
อ้าว บอส ใช่ไหม โอ้โห โอ้ my god อะไรวะเนี่ย โอ้โห ทีละตัว ขอทีละตัวพอ โอ้โห ไอ้เชี่ย ไหนดูสิ ขอโดนหน่อย โอ้ย ได้อยู่ กากอยู่ แรงอยู่ครับ ฮึบ โดด มา หืม ยังไงเพื่อน มา มันมีสี่ตัวครับ อีกสองตัวเสร็จ น่าจะเป็นอีกสองตัวสุดท้าย เฮ้ย เอา เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็น เมื่อกี้มันอะไร ขอฆ่าพวกนี้ก่อนละกัน เออ โอ้ แม่งเอ้ย โอ้โห แต่ว่าชุด แต่ว่าชุดเราถึกมากนะครับ ชุดเราโคตรดีอ่ะ เออ ห้าสิบสอง damage โอ้แตกแล้ว มา อีกสองตัวมา นี่ ยังไง โอ้ อัศวินโบราณ ยังไงเพื่อน ขออีกสักดอกหนึ่งดิ หึ เออ โห ผู้นี้มันถึกว่ะ มัน มันถึกขึ้นเว้ย มันถึกเพิ่มขึ้นเว้ย เฮ้ย แต่ชีวิตเราไม่ลดเลยแฮะ อุ้ย ดีว่ะ ฟื้นฟูชีวิตเหรอ ฟื้นฟูพลังชีวิตเหรอ เฮ้ย ดีมากอ่ะ แบบนี้ก็ easy เลยเลยดิ มา ไอตัวนี้บ้างมา โดนมา เพื่อนมึงโดนมาเยอะแล้ว เอา ไอห่าเอ้ย แม่งหนีกูอีก มา อีกรอบหนึ่ง ขอแบบ ชัวร์ๆเลยละกัน เออ
No, not again.
โอเค มา ไอสามเหลี่ยม
You're stressing me out.
ยังไงต่อมึง
Time to take care of business.
ตายไหม จบยัง โอ้โห ต้องสู้กับมันต่อครับ มา จะเก่งแค่ไหนเชียว เพื่อน หืม ลงมา ลงมา เต็มพิกัด เต็มพิกัด โอ้โห ยังได้อยู่ แต่ได้อยู่ครับ มา สามเหลี่ยม โอ้โห พลังมัน ลูกเล่นมันเยอะ เอ้ย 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 โอ้โห โอ้ย โอ้ย เออ โอ้ย ยังไงล่ะ ฮะ ชุดกูถึงเว้ย มังกรเหรอ มังกรคิดว่ากลัวเหรอฮะ หืม หืม ฮึบ เออ แรง แรงปะล่ะ โอ๊ย อุ๊ย แต่ว่าเลือดยาเรา เลือดเราลดอื้อๆเลยว่ะ เออ ยังไง มันเสกพายุทอร์นาโดมา เสกมาทำไม หลบได้เว้ย อีกรอบนึงไหมอะ ฮะ อืม ห้าสิบสอง damage เป็นไง จะตายแล้ว อีกทีนึง อีกสองที อึ๊บ โอ้โห ดูท่ามันสวยมาก มึงเทพมาก เทพมากเหรอฮะ เทพมากเหรอ อีกขออีกทีนึง หืม อีกรอบนึง มา อึ๊บ เดี๋ยว อื้อ ตาย
Oh, how is this happening to me? If I can't have the choice of life, neither can you or this pathetic
โอ้ บอสเยอะมาก
universe.
ซึ่ง อ้าวไอ หมอนี่ใหม่แก
I hope you don't mind.
มึงนี่ last shot ตลอดเลยฮะ
I was watching from the bleachers.
เออ
I wasn't gonna join in, but this triangle guy kept yapping.
เก็บงาน ให้เราตลอดเลยนะ ได้ของไหม ผมอยากได้อาวุธใหม่มากเลยอ่ะ อยากได้เอามาอัพใหม่อ่ะ อุ้ยเรากลับมาที่นี่เหมือนเดิมนะครับ
Oh. Look who finally decided to show up. I thought I'd lost another one. Well, congratulations. You've actually managed to get it right this time.
บอกเลย สองชั่วโมงแล้วอะที่เล่นเกมนี้ โอ้โห
Just two more left.
ยาวมาก
So close.
บอกเลยมีหลาย part แน่นอนครับทุกคน ทำอะไรอ่ะ อุ้ย เป็นลูกกุญแจล็อก คืออะไรอ่ะ To be the connect เอ้า จบ อ๋อ ในที่สุดก็จบครับ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมเราไม่เจอไอ้ตัวเนี้ย จบแล้วเหรอ อันนี้คือจบจริงๆเหรอ เนี่ยทำไมผมตอนแรกผมเห็นเพื่อนมันมีดาบเนี่ย ผมคิดว่า ผมจะเอาดาบนี้ให้ได้นะ แต่มันจบก่อนแล้วอ่ะ โอเค ทุกคนก็ มีเพียงเท่านี้ก่อนครับ สำหรับเกมนี้โคตรยาวเลยอ่ะ สนุกมาก เป็นแมปที่ดีมากครับผม ก็สำหรับใครที่อยากเล่นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ